คาร์เตอร์คาร์เตอร์ไปถ่ายรูปกับพ่อหน่อย
ไม่
ทำไมอ่ะ
กลัว
คาร์เตอร์กลัวเหรอ กลัวความสูงเหรอ สูงไหมอ่ะ เย้จริงด้วย
โอ้ยเท่ากับบ้านเราแหละ เท่ากับกำแพงบ้านเรา
คาร์เตอร์ยืนขึ้น คาร์เตอร์ยืนขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นมันสกปรก
คาร์เตอร์กลัวความสูงทุกคน พ่อบอกให้ไปถ่ายรูปด้วยไม่ไปอ่ะ
กลัวตัว
หืม
กลัวตัว
กลัวตกเหรอ สรุปแล้วจะได้รูปไหมเนี่ยวันนี้
ไม่ ไม่ได้กลัวตัว
จะสงสัยจะไม่ได้รูปนั่งตรงนั้นแล้วนั่งตรงวิวแม่น้ำโขง
กลัว
<laughs>
น้องจะนั่ง
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมลองดูสิอุ้ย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  เก่งมากเลยนะเก่งมากเลยนะ
กลัว
ลองใหม่สิ <laughs>
กลัวใช่ไหม
อย่าเก่งสิ